สบายดี นี่กะน้องนางก็มาหาหน่อไม้กับเอื้อยเอื้อยเพิ่นน่ะ อือ
ผูกคมมาโลมผูก ไทยกับผู้ชิแล้วพี่น้องเอ้ยนอนจนเงียง จน เพียงเอว ไปไทยจะฆ่าพี่น้องเอ้ยบาทเลย หลอดหัวมัน สบายดีสบายดีเลยสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวเดือนพาซิ่งคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่ไร่ที่นาอยู่ที่อ่ากอหน่อไม้พี่น้องเอ้ยนี่มาหาหน่อไม้กับน้องนางเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางบ่าวอ้ายเพิ่นก็ไถนาอยู่บางที่สาวเดือนหาหน่อไม้แล้วสาวเดือนสิไปอ่าไถนาช่วยบ่าวอ้ายเพิ่นกับน้องนางพี่น้องเอ้ยบางทีก็บ่ได้ไถช่วยเนาะพี่น้องเนาะก็มาเบิ่งนำกันนี่นี่หน่อไม้นี่จ้ะพี่น้องนี่ตัวน้อยๆนี่ แต่ว่าหน่อไม้ก็หน่อไม้อันนี้น่ะ สิบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย บ่มีดอก บ่มี เพิ่นย้านปิง บ่เอิ้นน่ะบ่มีปิงบ่วะ บ่มีวะ ปิงมืออ่าทางมื้อวานนี่สาวเดือนไปสอนกับน้องนางเนาะพี่น้องปิงตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้องว่าเราสิได้หลายหรือได้น้อยเนาะ อ่าหน่อไม้ของเราก็ได้ ส่วนหลายก็บ่มีอ่าหน่อไม้ใหญ่ขนาดนั้นน่ะหน่อไม้ใหญ่หลายหลายพี่น้องเอ้ยใหญ่น้อยเราก็ ก็ได้เอาเลยเนาะพี่น้องพอได้กินตอนเที่ยงตอนง่ายเนาะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ตามหัวตามสวน ตามห้วยห้องคลองบึง ทางนั้นก็จะเป็นอ่าว่าอ้ายเป็นไถนาพี่น้อง มาเดี๋ยวสาวเดือนสิไปหาอ่าน้องนางก่อน ว่าได้หลายได้น้อยส่ำใด ทงน้องอ่าทงน้องนางกับอ่าของสาวเดือนก็แบบใส่นำกันเลยพี่น้องเอ้ยมา บรรยากาศ มื้อนี้ก็สิบดๆครึ้มๆแน่พี่น้องนี่นี่
สบายดี นี่กะน้องนางก็มาหาหน่อไม้กับเอื้อยเอื้อยเพิ่นน่ะ อือ อืมโอ้
โอ้ยตีมือ
<laughs> แหนงหน่อไม้นะทุกคน เอาไปเอาไปแกงเที่ยง
แกงเที่ยงแกงง่ายพี่น้องเอ้ย
อืม โอ้ย
หายานางน้ำเด้อ
หมดหมดหมด
อย่าเอาหญ้าอะไรเด้อออกมาก็ต้องตัดจังหน่อยนักเด้ พอละมันหน่อยเลย ไปหากอไม้อีกพี่น้องเอ้ย
โดย
เนี่ยสะเดือนเอามากินนี่ เด้
ยังไม่
อันนี้ก็จะเป็นกอหน่อไม้พี่น้องที่เราตัดแล้ว ที่เราตัดเราถางแม่นเบิดนี่อันจุ่มๆเขียวๆนะพี่น้องเอ้ยนี่ อันเขียวๆจุ่มๆนี่แม่นเบิดกอหน่อไม้แถวนี้ตะกี้ เราตัดเฮ็ดห้วยเฮ็ดสวนไปเลย ตัดอ่า ปลูกหมอกปลูกมัน หน้าก็หน้าโลมพี่น้องเอ้ยผู้ รถกระบื้นเป็นไง
เสียงใครนะ
เฮ้ยบ้งโอ้ย บ้งเตะคอ ตัวน้อยๆหนึ่งดอกหางย่านน่ะ แต่เงื้อมๆอยู่นะเงื้อระวังเด้อ แพ้ย่านนะ อันนี้จะเป็นห่วยอ่าเป็นห้อง
ไวมาก
นี่ ไหลลงพุ่นเลยพี่น้องพูตามชายโค้งลงพุ่นเลย ลงพุ่นกับบอนอาบอนไถนาพุ่น ก็จะเป็นสวนมันคือกันพี่น้องเลยพุ่นตาพอจอยเพิ่นยังงอมๆอยู่ นี่พี่น้อง เทียงนาก็อยู่เทิง อันนี้ก็จะเป็นสวนมันที่เฮา อ่า คืออ่ากอหน่อไม้ออก แต่ก่อนจะเป็นป่าแถวนี้พี่น้องนี่ เป็นป่าเมิดนี่ นี่ ป่าเมิดขาผมมาผมเขาก็คอยทางคอยเบิกบุกเบิกไป มันก็แปลนไปน้ำ มันก็ ตายน้ำตายลายพี่น้องเนี่ยปงหน่อย เดี๋ยวจะลงหาก่อนหน่อไม้อยู่ลุ่มพี่น้อง คือสิมีคือสิบ่มีไผลง กับกอแถวนี้แหละ น้องนางก็จักอยู่กอใดบ่มาจักเทื่อ สงสัยเพิ่นได้หน่อไม้หลาย <laughs> หลอดหัวมัน หัวมันเขาเจ้าพี่น้องเจ้าเขาจะสิหายไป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 ย่างย่าง เขาจะหายหัวได้ไป ตั้งให้อันอื่นได้เฮ้ย เห็นกอหน่อไม้อยู่นี่กับภาคหน้าอยู่ภาคหน้าพี่น้องเลย กับภาคกับชิเมื่อเลย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ย อืมคือสิงามแท้
อุ๊ย มาฮอตมาแล้ว
คือได้แล้วเนี่ย
บ่เอาขึ้นบ่ได้นะมันสิตาย
อืม
โอ้ยเดี๋ยวมา
นี่พี่พี่น้องแหนงนี่กะ หน่อไม้บ่ นี่ จะเราเมื่อเขาก็ได้หน่อไม้หลายพอสมควรในเบิ่งค่ะ อันนี้ไหนอันถุงกระเทียว
มันก็ด้วย
ไปเดี๋ยวพี่น้องนี่ หักเอา มีเยอะอยู่ แหนงเนาะ เดี๋ยวทางในก็มี อึบอึบโอ้น้ำปักตาก้อยก้อย ไหน น้องน่ะ อืมเดี๋ยวลมคือใช่ไหม
แต่วันนี้เออเบิ่งเขาเจ้าคือสิบ่ได้มาหา
ไปพี่น้องเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง โอ้โหเด้อ้าวบ่นี่ตื้นๆเนาะไหนขวบบ่ได้เนาะบ่แล้ว น่ะ มันจะเป็นหัวอีลุมหน้ากระโลมพี่น้องเลย สาวเดือนมาจะหาหน่อไม้ มานั่งกินน้ำซ้ำไง ผูกคมมาโลมผูก ไทยกับผู้ชิแล้วพี่น้องเอ้ยนอนจนเงียง จน เพียงเอว เพียงขา ปีดุดใหม่แห้งคักพี่น้องเลย เอ๊ะยันคาเนี่ยพี่น้องโอ้ โลมแห้งคมมาโลม แถวเทิงนี่ใครแน่หูทางนั้นผู้ ไปชีไถมาวิทย์บ่ได้แม่นง่ายพี่น้อง ความมาโลมพี่น้องเอ้ยผู้ จนเพียงหัวเข่าจนเพียงขา การผู้ใดสิเตี้ยๆต่ำๆในกะจนเพียงเอว สาวเดือนบ่สิไถบ่เป็นตาไถดอกเพราะว่าย้านอ่าโลมพี่น้องเอ้ยย้านครึ่งบ่แพ้ ถ้าแบบนาธรรมดาใครอยู่อันนี้เหลือเกินเลยดิพวก โอ้ค่ะ มาข้อสู้มาข้อบัดนี้ พักเที่ยง น้ำเป๊ปซี่ป้าเจาะกระตัดเอาค่ะขนาด ใช่ปะ เผ็ดปะ กลืนเลย
ขี้งอตอนเข้าห้องน้ำ
<laughs> แซ่บเลย โอ้ย สีสันเป็นตาอยากขนาด กินง่ายว่าคอนี่แซ่บ อือหือ บรรยากาศพี่น้องยามแลง เขาที่ หว่านไว้กำลังสิออกเนาะกำลังเขียวขึ้นหน่อยหนึ่ง บ่อนนี้บ่อนมีบ่อนบ่มีพี่น้องบ่อนน้ำท่วมก็จะบ่อยากมีแน่ เพราะว่า เราเฮ็ดบ่ทันปีนี้พี่น้องเอ้ย ปกติเราสิหว่านทัน หว่านแต่แล้งๆหั้นนะ เพราะว่าปีนี้เราปลูกหมอกปลูกมันแหน่ปลูกมันก็ หลายแหน่ก็เลยแบบ เฮ็ดให้ช้าแหน่พี่น้องเอ้ย หว่านข้าวก็ได้ มันก็เลยละลอยมาเลย ว่าสิไถนาก็บ่เป็นตาไถพี่น้องมันโล่มแรง มันต้องอ่าได้เป็นแรงผู้ชายจึงได้ แรงผู้หญิงนี่บ่ไหวเพราะว่าต้องได้ย่อไถขึ้นนำ บรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนายามแลงเนาะพี่น้องสาวเดือนก็อ่า หิวข้าวแห้งพี่น้องไอ้แกงหน่อไม้ก็บ่ได้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเลยพี่น้องมีแต่พากันเฮ็ดแล้วก็พากันกินแล้วก็ อ่าลืมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลยเพราะว่าเราหิวข้าวแห้งมันเป็นอ่า ช่วงบ่ายหนึ่งบ่ายสองโมงแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยอยากข้าวอยากน้ำก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง โอกาสหน้าคุณแลจั่งสิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศยามแลงนี่ป้าท้องฟ้าก็สิมืดๆครึ้มแต่ก็มีแสงแดดในพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้ทางหลังจะเป็นอ่าสวนมันที่เราเฮ็ดแต่ ฝนบ่ทันตกเด้อพี่น้องเด้อพี่ มันจะตายไปแล้วแล้ว อ่ะลิงกับพันๆกันแน่เว้าคนแฮ่งเว้าบ่อยากท่องเนาะพี่น้องนี่จะตายไปแล้วทางลุ่มเลย นี่ต้นตายต้นยังเนาะพี่น้องเราก็ต้องได้ไปหาอ่า ลำมันมาแซมอีกจึงสิรอดจังสิยังเนาะ ลำมันเราก็หมดแล้วช่วงนี้พี่น้อง เราสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีก ไปเบิ่งพ่อจ้อยเพิ่นหว่านปุ๋ยพี่น้องพี่ เพิ่นก็หว่านปุ๋ยแหน่ เพราะว่าปุ๋ยที่มันเหลือยังบ่หลายเนาะก็เลยว่าหว่านใส่แถวแคมแถวหยังที่แหละ ตอนนี้เราหว่านข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพ่อจอยเพิ่นบ่ให้หว่านอ่าบ่อนมีน้ำต้องได้อ่า เปล่งน้ำออกก่อน จึงสิหว่านเนาะเพราะว่าสาวเดือนก็หว่านบ่อนบ่มีน้ำพี่น้องนี่ๆๆตอนนี้สาวเดือนก็กำลังลกหญ้ามันพี่น้องเอ้ย หญ้ามันอยู่ห่มต่างเซาเมื่อย ลกหญ้าออกพี่น้องนี่ <coughs> อันนี้จะเป็นหญ้าใบคิวอันนี้พี่น้องนี่ เป็นหญ้าใบคิว พอบัดแบบมันใหญ่นี่ป้าต้นท่วมหัวได้นี่ สูงอีกพี่น้องเอ้ยเราต้องได้ลกไปนำถ้าว่างเวียกเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจบ่มีเวลาว่างปานใดพี่น้องเอ้ยยุ่งเวียกยุ่งงานยามไร่ยามนาป้าทุกคนพี่น้องทางน่ะ คาจนลม ค่าแห้งอะลีผู้ มันเลิกแห้งพี่น้องทางนะ อืมอาจสิมืดๆเนาะ อืม โพดโพ ว่า ไร่นาลม มันเมื่อยไวได้นี่เนาะหน้าแบบนี้ มันกำลังงาม สบายดี
สบายดี
อ่ามื้อนี้เราก็จิมาจบคลิปอยู่บ่นี้เลย ตอนเราสิเมื่อเนาะ
โดย
ห้าโมงหกโมงเลย ห้าโมงครึ่งเลย
ถึงเวลากลับบ้าน
ถึงเวลากลับบ้าน อันนี้บ้านแล้วทางนี้บ้านแล้ว นาก็นาลม ไอ้กล้องอันนี้มันบ่ได้กันสั่นแน่ตัวนี้ เขาย่างไวบ่ได้ บ่คือ iPhone iPhone กันสั่นคัก iPhone สิบสี่ อันนี้ครับย่างไวบ่ค่อยได้อันนี้เขาต้องคอยย่าง แบบ โซโลโซโลหั้นนะ <laughs> ปากก็จะจืดบ่เนาะ คือว่าสาวไร่สาวนาว่ะ ทางนั้นก็ออกแล้วพี่น้องเขาทางนั้นพู้น อาสิมาจบคลิปอยู่นี่เลย คลิปหน้าคลิปในพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมอย่าไล่สาวเดือนเนาะพี่น้อง ก็สิอัปเดตอ่าลงคลิปให้เบิ่งตลอด บ่ให้ขาดเนาะพี่น้องเนาะ ถือเสียมถือตุกนอกตุกน้ำมือ ขึ้นเถียงเพราะว่าค่ำเลย นาก็ให้บักใหญ่บักใหญ่พู้นพี่น้อง สบายดีเด้อมือคา มือคาเสียมพี่น้องเอ้ย